มันจะทำให้สนามแม่เหล็กไฟฟ้าในร่างกายของเราเนี่ยส่งสัญญาณนะเชื่อมต่อกับตัว Divine Matrix จักรวาลตัวนี้เพื่อเสกเพื่อสร้างสิ่งต่างๆที่ปรารถนาเนี่ยให้มันเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ค่ะวันนี้เรามาเริ่มต้นตรงที่มาร์คแพลงค์นะคะหนึ่งใน คนที่เชื่อว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มของบิดาควอนตัมฟิสิกส์นะคะเพราะว่าควอนตัมฟิสิกส์เนี่ยไม่มีใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ได้ตำแหน่งว่าเป็นบิดาควอนตัมฟิสิกส์คนเดียวนะคะ ซึ่งมาร์คแพลงก์ก็อยู่ในกลุ่มนี้นะคะซึ่งเป็นคนบุกเบิกนั่นเองนะคะ เขาพูดเอาไว้ค่ะว่าสิ่งที่เรามองเห็นไม่ว่าจะเป็นวัตถุสสารเนี่ยมันไม่มีอยู่นะคะโลกที่เรามองเห็นอยู่เนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบที่มันเป็นนะคะหรือว่ามาจากภาษาอังกฤษที่บอกว่า what we see is not what we see what we see is what we are นะคะสิ่งที่เรามองเห็นอยู่เนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบที่เราเห็น แต่สิ่งที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันบ่งบอกถึง ตัวตนของเราว่าเป็นแบบไหนนะคะนั่นเอง หลายคนนะคะอาจจะกำลังเถียงนะคะว่าเนี่ยสิ่งที่ฉันมีอยู่เสื้อผ้าตัวฉันจับต้องได้อยู่เนี่ยมันไม่มีอยู่ได้ยังไงนะคะเดี๋ยวฟังไปสบายๆก่อนนะคะว่าเขาอธิบายว่าอย่างนี้ค่ะก็คือเขาบอกว่าตัว consciousness เนี่ยนะคะมันเป็นพื้นฐานทำให้สิ่งต่างๆเนี่ยมีอยู่นะคะ consciousness หรือว่าจิตสำนึกนะคะ ในที่นี้นะคะหมายถึงตัวจิตสำนึกของระดับจักรวาลเลยนะคะเพราะว่าเราหลายคนอาจจะคุ้นเคยเรื่องจิตสำนึกในฐานะปัจเจกชนนะคะก็คือจิตสำนึกของเราจิตสำนึกของคนนั้นคนนี้นะคะแต่จิตสำนึกตัวนี้เนี่ยมันหมายถึงจิตสำนึกในระดับจักรวาลค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะทางควอนตัมฟิสิกส์เนี่ยเขากำลังให้ความสนใจแล้วก็ศึกษาตัวนี้อยู่นะคะแต่ว่าในทางศาสตร์โบราณนะคะ โดยเฉพาะทางศาสนาพุทธเนี่ยก็พูดถึงสิ่งนี้มาตั้ง 2,500 2,600 กว่าปีนะคะตามที่พระพุทธเจ้า ได้ก่อกำเนิดมานั่นแหละค่ะนะคะในศาสนาพุทธเนี่ยเรียกสิ่งนี้ว่าผู้รู้ คุ้นๆหรือยังคะผู้รู้หรือ มีบางตำรานะคะก็เรียกให้มันเป็นกลางมากขึ้นกว่านั้นก็คือธาตุรู้ นะคะธาตุรู้นะคะในทางควอนตัมฟิสิกส์หรือว่าภาษาในโลกนี้ มีศัพท์บัญญัติเยอะแยะมากมายเลยนะคะนอกจากคำว่า consciousness แล้วเนี่ยมันยังมีคำว่า intelligent field ด้วยค่ะนะคะ หรือว่าแปลเป็นไทยก็คือสนามแห่งปัญญาหรือบางคนอาจจะเคยได้ยินคำว่ามหาปัญญานะคะอันนี้ก็เป็นศัพท์บัญญัติที่ มีขึ้นมาแตกต่างหลากหลายนะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยคุณสมบัตินะคะ สิ่งที่เขาบ่งบอกอยู่เนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเรียกชื่อว่า intelligent fields นะคะ หรือว่าเป็น consciousness ก็แล้วแต่ในระดับจักรวาลเนี่ยนะคะ หรือว่าผู้รู้ธาตุรู้นะคะ ในภาษาของศาสตร์โบราณเนี่ย คุณสมบัติมันก็คือ สิ่งหนึ่งนะคะที่มีความศักดิ์สิทธิ์ที่มีความทรงพลังนะคะ มีอานุภาพมากนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นพื้นฐานนะคะของทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลนี้ที่เรามองเห็นอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุสิ่งของคนสัตว์นะคะธรรมชาติต่างๆที่อยู่ แวดล้อมเรานะคะ ซึ่งในโลกนี้ที่เราอยู่เนี่ยนะคะ คือเราเข้าใจแล้วว่ามันเป็นโลกวัตถุ หรือบางทีเราก็เรียกว่าโลก สามมิตินะคะ three dimension นะคะ หรือว่าโลก matrix นะคะ ทีนี้คำว่า matrix เนี่ยโค้ชพี่น้อยได้เคย พูดไป 2-3 คลิปนะคะ หลายท่านที่เป็นแฟนติดตามกันมาน่าจะคุ้นอยู่นะคะ ก็คือ มันเป็นชื่อเรียกโลกที่เราอยู่ในปัจจุบันเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งหลายคนรู้ว่ามันมีภาพยนตร์ใช่ไหมคะ ที่ชื่อว่า Matrix นะคะ ซึ่งสร้างมานานมากแล้วนะคะ ซึ่งหนัง Matrix เนี่ยแหละค่ะ มันสร้าง หลังจากที่มีหลักการนี้ขึ้นมานะคะ ว่าสิ่งต่างๆเนี่ย มันไม่มีอยู่จริงนะคะ หรือถ้ามันมีอยู่เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นแบบที่เรา คิดว่ามันเป็นนะคะ โต๊ะที่เราเห็นว่ามันเป็นโต๊ะแบบเนี้ยนะคะ มันไม่มีอยู่จริง แต่ว่าคือจริงๆแล้วสิ่งที่มันเป็นอยู่ก็คือเป็นเพียงพลังงานอย่างหนึ่งนะคะ ตัวเราก็เหมือนกันในระดับอะตอมนะคะ ที่โค้ชพี่น้อยได้เคยอธิบายไปแล้วว่ามันเป็นความว่างเปล่า 99.99% นั่นแหละค่ะนะคะ ซึ่ง 99.99% นั้นน่ะ มันว่างเปล่าก็จริง แต่มันเป็นความว่างเปล่าที่เต็มไปด้วยพลังงานนะคะ ก็คือ full empty space นั่นเอง ก็คือ space ที่เต็มไปด้วยพลังงาน ซึ่งพอค้นพบหลักการนี้ขึ้นมาค่ะ มันไปหักล้างนะคะ ความเชื่อเดิมที่มนุษย์มีอยู่ 2 ข้อค่ะ ความเชื่อเดิมที่มนุษย์มีอยู่ วิทยาศาสตร์ก่อนหน้า100 ปีเนี่ยนะคะ เขาเชื่อว่าภายในสเปซหรือว่าชั้นบรรยากาศเนี่ยมันว่างจริงๆ มันไม่มีอะไรเลยนะคะ มันไม่มีอะไรอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆ มันก็เลยแยกกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะตัวนั้น หรือว่าเราคนคนนี้ หรือว่าคนคนอื่นนะคะ ไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกันนะ ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างแยกส่วนอยู่นั่นเองนะคะ มันก็เลยเกิดการเปรียบเทียบเกิดขึ้นค่ะ มันก็เลยเกิดการ บอกว่านี่ฉันนี่เธอ ฉันเก่งเธอไม่เก่ง อันนี้ดำ อันนี้ขาว อันนี้ดี อันนี้ไม่ดี นี่แหละค่ะ มันเกิดโลกสองขั้วขึ้นค่ะ มันทำให้เกิดการแข่งขัน มีแพ้ มีชนะ มีรวย มีจน เห็นหรือยังคะ อันเนี้ยโลกสองขั้วหรือว่า polarity มันเป็นชื่อหนึ่งของโลกสามมิตินี้โค้ชพี่น้อยถึงบอกว่าถ้าเราอยากจะออกจากโลกสามมิตินี้เนี่ยนะคะเราต้องมองทุกสิ่งทุกอย่างเป็น oneness นั่นเอง พอมองอะไรแยกกัน นี่แหละค่ะ ความทุกข์มันก็เลยยังมีอยู่ในโลกสามมิตินี้ ซึ่งเต็มไปด้วยความจำกัด เต็มไปด้วยความขาดแคลนนั่นเอง อันนี้คือในส่วนรูปธรรมนะคะ ก็คือมองเห็นจับต้องได้สัมผัสได้นะคะ ก็คือไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลย เสร็จแล้วในส่วนของนามธรรม อย่างเช่นความคิด ความทรงจำ ความเชื่อนะคะ หรือว่า mindset นะคะ ต่างๆเหล่านี้เนี่ยค่ะ เขาเชื่อว่าสิ่งนี้ก็ไม่ได้มีผลอะไรกับตัวรูปธรรม ถึงแม้ว่ามันจะมีคนกลุ่มหนึ่งนะคะ ไม่มากถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย คนที่ ไม่เชื่อนะคะว่ามันมีผลเนี่ยมันมีมากกว่า แต่ว่าคนส่วนน้อยกลุ่มหนึ่งค่ะ มันมีความเชื่ออยู่ว่าความคิดความเชื่อนะคะ สิ่งที่มันเป็นนามธรรมนะคะ มันมีผลต่อสิ่งที่มันเป็นรูปธรรมต่อร่างกาย ต่อสิ่งของต่างๆ มันมีคนเชื่ออยู่นะคะ ขยายนะคะ เพื่อเห็นภาพก็คืออย่างเช่นในฝั่งศาสนานะคะ มันก็จะมีบทสวดมนต์ใช่ไหมคะ บทสวดมนต์ว่าแบบนี้หรือว่าคำสวดอ้อนวอนพระเจ้าแบบนี้ แล้วมันจะส่งผลต่อชีวิตของเราให้มันเกิดสิ่งนั้นสิ่งนี้ขึ้น เกิดอานิสงส์ขึ้นนั่นเองนะคะ คนกลุ่มนี้นี่ก็มีอยู่ค่ะ แต่ทีนี้ในคนกลุ่มนี้เองเนี่ยมันก็จะแยกออกเป็นอีก2ส่วนนะคะ ก็คือส่วนหนึ่งนะคะ เชื่อด้วยความบริสุทธิ์ใจ เชื่อด้วยความเชื่อมั่นจริงๆนะคะ คือมีปัญญาเข้าถึงว่าสิ่งนี้มันมีจริงนะคะ ก็ใช้คำพูด ที่มันเป็นถ้อยคำที่มันเป็นความรู้สึกนะคะ ที่มันเป็นคลื่นความสั่นสะเทือนสูงนะคะ เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของตัวเองให้มันเกิดขึ้นนะคะ แต่คนอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ ซึ่งมากกว่าคนกลุ่มนี้อีกนะคะ ในสองกลุ่มเนี่ย คนที่ เชื่อว่ามันอาจจะมีผลนะ ฟังนะคะ มันมีคำพูด มันมีคำที่ว่าอาจจะ ก็คือคนที่อาจจะสิ้นหวังกับในชีวิตแล้วนะคะ ก็เลยลองทำดูไปไม่มีอะไรเสียหายนะคะ ลองสวดมนต์บทนี้ดูซิ ลองขอสวดขออ้อนวอนพระเจ้าดูซิ ซึ่งจะเห็นว่ายังมีส่วนผสมของความไม่สอดคล้องอยู่ ไม่เชื่อจริง ไม่สอดคล้องระหว่างจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องการ มันก็เลยยังจะซ้อนออกมาสู่โลกภายนอก ได้ไม่เต็ม 100% ชีวิตก็มี up and down อยู่นั่นเอง แต่ทั้งนี้หลังจากที่ ทางควอนตัมฟิสิกส์เกิดขึ้นนะคะ เขาพบว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นวิทยาศาสตร์มันพิสูจน์ทราบได้นะคะ ก็คือสิ่งที่มันเป็นความคิดความเชื่อ ความรู้สึกต่างๆเนี่ยมันมีผลต่อรูปธรรมต่อวัตถุต่อมนุษย์ต่อสิ่งของต่างๆในจักรวาลนี้นั่นเองนะคะ นี่ก็คือ2ข้อที่โดนหักล้างไปว่าตัว consciousness หรือว่าตัว intelligent field นะคะที่มันจับต้องไม่ได้เนี่ยมันมีอานุภาพมากแค่ไหนนะคะ ซึ่งพูดมาถึงตรงนี้เนี่ยนะคะมันก็จะมีอีกหลายคำค่ะนะคะที่มนุษย์นะคะที่มันอยู่ตามแหล่งต่างๆของโลกนะคะตามเวลาต่างๆตั้งแต่มี จักรวาลนี้ขึ้นมานะคะมีพัฒนาการทางด้านภาษาขึ้นมาเนี่ยเรียกสิ่งที่มีอานุภาพนี้นะคะว่า God บ้างว่าพลังงานต้นกำเนิดบ้างนะคะ นี่แหละค่ะนะคะโค้ชพี่น้อยถึงเคยมีพูดไว้นะคะไม่อยากที่จะให้พวกเรานะคะติดในศัพท์บัญญัติค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นภาษาไหนนะคะอย่างที่เคยยกตัวอย่างเอาไว้นะคะ ว่า มีบางคนนะคะเรียก ข้าวนะคะชนิดหนึ่งว่าข้าวเหนียวนะคะมีคุณสมบัติหนึบเหนียวนะคะเกาะกันเป็นก้อนนะคะว่าข้าวเหนียวทีนี้มีคนอีกกลุ่มหนึ่งค่ะเรียกมันว่าข้าวนึ่งนะคะถ้าต่างคนต่างยึดภาษาซึ่งกันและกันเนี่ยอันนี้คือไม่จบนะคะอันนี้คือการแปลกแยกนะคะอันนี้มันก็คือจะสร้างให้เราเนี่ยยังอยู่ในโลกแมทริกซ์นี้ต่อไป สิ่งที่จะทำให้เราเข้าถึงความเป็น God ความเป็นพระเจ้า Intelligent Field ตรงนั้นนะคะก็คือการหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะก็คือหันมามองทางด้านคุณสมบัติของสิ่งต่างๆแทนที่จะยึดติดอยู่ที่ภาษาศัพท์บัญญัตินะคะ เพราะการยึดมั่นถือมั่นของเราเนี่ยแหละค่ะมันจะยังทำให้เราอยู่ในโลกสามมิติอยู่นะคะเราจะไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อกับโลกที่ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนั้นได้นะคะ เป็นคุณสมบัติของก๊อดตรงนั้นได้นั่นเองนะคะเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันต้องอาศัยการที่เราเห็นว่าตัวเรากับคนอื่นๆกับสิ่งอื่นเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ เพราะความแปลกแยกนี่เองนะคะที่ทำให้โลกนี้มีความทุกข์ต่อเนื่องยาวนานมานะคะก็คือเรายังไม่บรรลุถึงพลังของพระเจ้าสักทีเพราะความแปลกแยกนี้เพราะว่าอย่างในอดีตนะคะก็มีประวัติเล่ากันมาเยอะแยะมากมายนะคะอย่างคนที่เชื่อในพระเจ้านะคะในศาสนาจักรคนที่เชื่อในพระเจ้าแล้วมีความยึดมั่นถือมั่นตรงนั้นพอมีคนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะเรียกเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะเขาก็หาว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยเป็นคนนอกรีตอาจจะถูกเรียกเป็นแม่มดพ่อมดแล้วก็นำคนเหล่านี้มาลงโทษ นั่นแหละค่ะ ความเกลียดชังความแปลกแยกนะคะ สงครามมันก็เกิดขึ้น ทั้งที่จริงๆแล้วเนื้อแท้ของคำสอนของศาสนาเนี่ยบอกว่าเราต้องรักเพื่อนบ้านของเราเท่ากับรักตัวเองนะคะ เราต้องมี เมตตาต่อทุกคนบนโลกนี้ เราต้องคิดดีพูดดีทำดีต่อกันนะคะ เราต้องไม่อาฆาตไม่โกรธซึ่งกันและกัน เราต้องให้อภัยกันนะ ทั้งฝ่ายศาสนาก็มีอยู่ แต่คนที่อยู่ในศาสนานั่นเองนะคะ มีความคิดเห็นเป็นของตัวเอง มีอีโก้ขึ้นมานะคะ ก็เลยทำสิ่งต่างๆเนี่ยมาให้มันแปลกแยก ฉันทำแบบนี้ถึงจะเรียกว่าดี เธอทำแบบนั้นพูดแบบนั้นเรียกแบบนั้น ไม่ดีไม่ถูกต้องผิดนะคะ นี่แหละค่ะปัญหาของโลกนี้ ซึ่งเราจะต้องหันกลับไปสู่ความเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ พลังตรงนี้ต่างหากที่จะทำให้เราเข้าถึงพลังงานความเป็นพระเจ้าได้นะคะ ซึ่งบางกูรูก็เรียกว่าเป็น Divine Matrix นะคะ ก็ตรงนี้อีกเช่นกันนะคะ โค้ชพี่น้อยพยายามจะเอาศัพท์หลายๆคำมาแบ่งปันเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเวลาไปเจอศัพท์แปลกๆใหม่ๆนะคะ จะได้ไม่ตกใจนะคะ จะหันกลับไปดูที่คุณสมบัติ พอดูคุณสมบัติแล้วพอเขาพูดถึง ด้วยศัพท์บัญญัติที่แตกต่างออกไปก็จะได้อ๋อโอเค เขายังหมายถึงสิ่งนี้อยู่นั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูตรงคุณสมบัติค่ะ คุณลักษณะของสิ่งสิ่งนี้นะคะ ในที่นี้นะคะ จากนี้เป็นต้นไปเนี่ยโค้ชพี่น้อยจะขอเรียกว่าจักรวาลก็แล้วกันนะคะคำว่าจักรวาลเนี่ยก็เป็นอีกคำหนึ่งนะคะ ที่เป็นตัวแทนของกลุ่มคุณสมบัตินี้นะคะคำว่าจักรวาลเนี่ยเขามีหน้าที่อะไรนะคะ หน้าที่ของเขานะคะตามที่เกรก บาร์เดนได้แบ่งปันเอาไว้นะคะ มีอยู่ 3 อย่างค่ะ ซึ่งเกรก บาร์เดนเนี่ยก็เป็นหนึ่งในกลุ่มนักวิทยาศาสตร์นะคะ ที่ทุกวันนี้เนี่ย เขาศึกษาหลายศาสตร์นะคะ พื้นฐานของเขาเนี่ยเป็นนักภูมิศาสตร์ค่ะ โค้ชพี่น้อยก็เคยแบ่งปันเรื่องของเขาเอาไว้บ้างในช่องนะคะ ข้อแรกนะคะ พลังจักรวาลเนี่ยมันทำหน้าที่เป็นสะพานค่ะ มันเป็นสะพานเชื่อมโยงระหว่างโลกภายในนะคะ กับโลกภายนอกของเราค่ะ ซึ่งในโลกภายในของเราเนี่ยก็จะมีจุดนะคะ จุดที่มันจะเป็น ตัวเริ่มต้นของสะพานนั้นก็คือ ศูนย์พลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าในร่างกายของเรานั่นเอง ซึ่งมีอยู่หลายจุดนะคะ เอาจุดใหญ่ๆนะคะ ที่จะอธิบายในคลิปนี้ก็คือจุดที่ใหญ่ที่สุดก็คืออยู่ที่ฐานหัวใจค่ะนะคะ ซึ่งเวลาหัวใจของเรานะคะ หรือว่า heart มัน coherence หัวใจของเรามันมีพลังสอดประสานกันกับคลื่นสมองแล้วเนี่ย มันจะทำให้สนามแม่เหล็กไฟฟ้าในร่างกายของเราเนี่ย แผ่หรือว่าส่งสัญญาณนะคะ สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราเชื่อนะคะ ออกไปเป็นสะพานเชื่อมต่อกับตัว Divine Matrix ตัว จักรวาลตัวนี้ได้นะคะ เพื่อเสกเพื่อสร้างสิ่งต่างๆ ที่เราเชื่อเราคิดอยู่เราปรารถนาเนี่ยให้มันเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวสนามแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ อีกจุดหนึ่งในร่างกายมนุษย์เรานะคะ ที่มันจะสามารถเป็นเหมือน เสาสัญญาณอากาศนะคะ ส่งสัญญาณออกไป สู่จักรวาลได้นั่นก็คือที่ pineal gland ค่ะ แต่ว่าทางวิทยาศาสตร์เนี่ยวัดออกมาแล้วนะคะว่า pineal gland ในสมองนะคะเนี่ยมันมีพลังน้อยกว่าตรงฐานหัวใจนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายๆคนนะคะต้องการศึกษาตาที่ 3 ซึ่งก็คือตัว pineal gland นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะขอชี้แจงว่าโอเค ถ้าใครจะศึกษาก็ให้ศึกษาตัว brain heart coherent ด้วยนะคะเพื่อเสริมกันกับพลังงานที่ตรงจุด pineal gland นะคะให้มันทรงพลังมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าใครมุ่งที่จะเปิดตาที่ 3 นะคะ มี inner vision มีวิสัยทัศน์ ข้างในอย่างเดียวจาก pineal gland อย่างเดียวใช้ blessing energy อย่างเดียวเนี่ยนะคะ มันอาจจะไม่เพียงพอในการ manifest สิ่งต่างๆในชีวิตให้ของเราให้มันเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะใช้ประกอบกันนะคะ มันจะเป็นการทำให้เราสามารถที่จะมีพลังในการ manifest ได้ทรงพลังมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ หน้าที่หรือว่าคุณสมบัตินะคะของจักรวาลนี้คือมันเป็นสภาพแวดล้อมของทั้งจักรวาลนี้นะคะ มันเป็นชั้นบรรยากาศที่เป็นสภาพแวดล้อม ของทั้งจักรวาลนี้ ก็คือมันเป็นองค์ประกอบสำคัญ ซึ่ง สภาพแวดล้อมเนี่ยค่ะ มันเป็นสนามพลังงาน ซึ่งในสนามพลังงานนี้เนี่ย มันมีทั้งพลังงานที่สูง มันมีทั้งพลังงานคลื่นความถี่ที่ต่ำนั่นเองนะคะ มันมีพลังงานอยู่หลายระดับเยอะแยะมากมายนั่นเองนะคะ นอกจากว่ามันเป็นสภาพแวดล้อมนะคะ มันเป็นสะพานนะคะที่จะเชื่อมตัวเราโลกภายในของเรานะคะ ที่ต้องใช้ระดับพลังงานคลื่นความถี่ที่ศูนย์ จากศูนย์จักระหัวใจก็ดี จากศูนย์ตาที่ 3 ก็ดี เพื่อเชื่อมต่อกับ Divine Spirit หรือว่าพลัง Universe ข้างนอกแล้วเนี่ยนะคะ ข้อที่ 3 หน้าที่ของมันก็คือ มันจะทำหน้าที่เป็นกระจกสะท้อนค่ะ นะคะ หลายๆคนน่าจะคุ้นๆข้อนี้อยู่นะคะว่าสิ่งที่เราเห็นอยู่ต่อหน้าของเราตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของสถานการณ์ต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเราเนี่ย มันสะท้อนนะคะ สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราเชื่ออยู่ภายในนะโดยเฉพาะในระดับจิตใต้สำนึกนะคะคุ้นๆแล้วใช่ไหมคะ มันคือสิ่งที่สะท้อนนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่พึงพอใจนะคะ กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า นั่นหมายความว่าให้เรากลับมาแก้ไข โลกภายในของเรา ก็คือสิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราเชื่อ สิ่งที่เรารู้สึกอยู่ลึกๆในระดับจิตใต้สำนึกนั่นเองนะคะ ประเด็นสำคัญก็คือเราต้องถือโอกาสนั้นนะคะ ให้รู้ตัวขึ้นมาค่ะว่าอ๋อความคิดความเชื่อความรู้สึกของเราที่มันมีอยู่แบบตามธรรมชาติอะเป็นอัตโนมัติเนี่ยมันยังไม่ถูกต้องมันยังไม่สอดคล้องนะคะเพราะว่าถ้าเราคิดด้วยจิตสำนึกแล้วเนี่ยค่ะคนทุกคนบนโลกนี้เนี่ยอยากเป็นคนที่ดีอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จรู้ว่าจะต้องทำอะไร ถึงจะดีถึงจะสอดคล้องให้เราเนี่ยสามารถไปสู่ความสำเร็จได้อยู่แล้วทุกคนใช่ไหมคะแต่ว่าในหลายๆครั้งพอเราไม่รู้ตัวเราคิดอะไรเป็นอัตโนมัติเรารู้สึกอะไรเป็นอัตโนมัติแบบในระดับจิตใต้สำนึกอะค่ะเราไม่รู้ตัวมันก็เลยไม่สามารถทำให้เราแก้ไขได้นะพอเราแก้ไขไม่ได้นะคะแล้วมันเกิดสิ่งที่ยังไม่ดีนะคะยังไม่สมบูรณ์แบบเกิดขึ้นมาในชีวิตของเราเรามักจะโทษบ่นอ้างใช่ไหมคะว่าเอ๊ะฉันก็เป็นคนคิดดีนะแต่ว่าคนคิดดีในที่นี้หมายความว่าเราคิดดีในส่วนจิตสำนึกใช่ไหมคะในขณะที่เราตื่นอยู่นะคะในขณะที่เรามีสติแต่ว่าในขณะที่เราดำเนินชีวิตแบบเป็นอัตโนมัติอะค่ะเราไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่พึงพอใจกับชีวิตที่เรามีอยู่เนี่ยให้ถือโอกาสนะคะว่านั่นจักรวาลส่งสัญญาณบอกเราค่ะว่าเราจะต้องกลับไปที่โลกภายในนะคะไปแก้ไขนะคะความคิดความเชื่อที่มันยังมีความสั่นสะเทือนต่ำอยู่มีอะไรหลงเหลืออยู่นะคะที่เป็นความเชื่อเชิงลบเป็นความเชื่อเชิงจำกัดเพราะอย่างที่บอกนะคะว่าข้อเท็จจริงข้อที่2นะคะที่ทางวิทยาศาสตร์พิสูจน์ทราบแล้วว่าความคิดนะคะความรู้สึกสิ่งต่างๆที่มันเป็น นามธรรมต่างๆเหล่านี้ค่ะมันมีผลต่อรูปธรรมวัตถุที่มันอยู่ภายนอกชีวิตเรานะคะ ซึ่งในทางศาสนาความจริงแล้วอย่างที่บอกอะว่ามันมีมานานแล้วเหมือนกันนะคะฝ่ายศาสนาที่เป็นบริสุทธิ์จริงๆก็มีสอนไว้อย่างในศาสนาพุทธนะคะก็คือหลักการปฏิจจสมุปบาทนะคะพระพุทธเจ้าทรงสอนเอาไว้แล้วนะคะว่าทุกอย่างสัมพันธ์ซึ่งกันและกันมีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้ เพราะฉะนั้นให้เรารักกันเมตตากันคิดดีพูดดีทำดีต่อกันอย่าอาฆาตพยาบาทกันเห็นหรือยังคะนี่ก็คือมาจากหลักการนี้ซึ่งทางควอนตัมฟิสิกส์เนี่ยเรียกว่าสิ่งต่างๆมันพัวพันเกี่ยวโยงเชื่อมโยงซึ่งกันและกันมีการ entanglement นั่นเองนะคะซึ่งการทดลองที่สำคัญนะคะซึ่งเขาพิสูจน์นะคะแม้กระทั่งว่าวัตถุที่มีต้นตอ เป็น unit เดียวกันนะคะเป็นสิ่งเดียวกันเนี่ยเขานำมันไปแยกค่ะวัตถุตัวนี้ก็คือโฟตอนนะคะก็คืออนุภาคของแสงนะคะ ระดับจิ๋วที่สุดของแสงนะคะ1 unit นะคะโฟตอน1 unit เขาแยกออกเป็น2ส่วนค่ะ จากนั้นนะคะเขาใช้ fiber optic เนี่ยค่ะนะคะยิงตัวหนึ่งไปทางซ้ายนะคะยิงตัวหนึ่งไปทางขวานะคะในระยะทางที่ห่างกันออกจากจุดศูนย์กลางแล้วเนี่ย คือ14ไมล์ค่ะ แล้วทีนี้คือเขาก็ทดสอบนะคะทำปฏิกิริยากับอีกตัวหนึ่งนะคะสมมุติว่ามันเป็นตัวที่อยู่ทางซ้ายก็แล้วกันนะคะ ปรากฏว่าตัวที่มันอยู่ทางขวาอีก14ไมล์ไกลออกไปเนี่ยค่ะ มันเกิดอาการเหมือนกับมันได้รับประสบการณ์นั้นเช่นกันนะคะกับอีกตัวหนึ่งที่เขาทำปฏิกิริยากับมันจริงๆด้วยไฟฟ้านะคะปรากฏว่าสิ่งนี้เนี่ยค่ะถ้าใครสังเกตดูนะคะว่าไม่ใช่เฉพาะตัวที่มันเป็น สิ่งเดียวกัน unit เดียวกันแล้วแยกออกมาแล้วมันมีความเชื่อมโยงกันแบบนี้ ลองดูนะคะว่าในคู่แฝดเคยได้ยินใช่ไหมคะว่าคู่แฝดเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะแยกกันอยู่นะคะคนละที่คนละเมืองคนละประเทศเมื่อคนหนึ่งมีประสบการณ์อย่างหนึ่งสมมุติว่าไม่สบายอีกคนหนึ่งนะคะที่มันไปอยู่อีกประเทศหนึ่งเนี่ยก็จะมีรู้สึกมีอาการคล้ายๆกันหรือว่ากรณีคู่รักกันนะคะเวลาคิดถึงกันหรือว่าคนในครอบครัวเคยใช่ไหมคะว่าเรากำลังคิดถึงใครสมาชิกในครอบครัวคิดถึงเพื่อนเราอยู่อย่างเงี้ยแล้วอยู่ๆคนนั้นโทรกลับมาหาเรานี่แหละค่ะมันแสดงอาการถึงการพัวพันกันในระดับพลังงานที่เรามองไม่เห็นที่ความคิดความเชื่อความรู้สึกส่งผลต่อกันและกันนะคะในระดับวัตถุได้ แล้วนักควอนตัมฟิสิกส์อะค่ะเขาก็เลยเห็นความเชื่อมโยงอันนี้ค่ะนะคะแล้วย้อนกลับไปนะคะตั้งแต่ยุคกำเนิดจักรวาลยุคแรกนะคะที่มันมีบิ๊กแบงใช่ไหมคะหลายคนน่าจะคุ้นๆบิ๊กแบงเนี่ยค่ะมันเป็น1 unit ซึ่ง คุณสมบัติทุกอณูของมันเนี่ยมันเป็นสิ่งเดียวนะคะซึ่ง center หรือว่าศูนย์กลางของบิ๊กแบงเนี่ยมันคือ singularity เห็นไหมคะ single มันคือจุดจุดเดียวหลังจากนั้นนะคะมันเกิดการระเบิดมามันถึงแยกส่วนออกมาแต่ส่วนต่างๆเนี่ยยังเป็นองค์ประกอบของสิ่งนั้นอยู่เสมอนะคะไม่เคยเปลี่ยนแปลงแม้กระทั่งว่ามันอาจจะเปลี่ยนแปลงอย่างยกตัวอย่างเช่นมนุษย์นะคะบางคนผิวขาวบางคนผิวดำผิวเหลืองอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ทุกคนคือหนึ่งเดียวกันค่ะเคยได้ยินคำว่าฉันคือเธอเธอคือฉันไหมคะจะย้อนเวลาในจักรวาลนี้ไม่รู้ว่าเป็นกี่อสงไขยอะนะคะเป็นล้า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 นนับไม่ถ้วนเวลาตอนนั้นนะคะในขณะที่เป็นบิ๊กแบงอยู่ หรือจะสืบเนื่อง relate เชื่อมโยงมาถึงปัจจุบันนี้อย่างการทดลองเรื่องโฟตอนนะคะอนุภาคของแสงอันนั้นนะคะเพราะฉะนั้นนะคะการที่เราคิดแบบว่าเราเป็นส่วนของกันและกัน เราเป็น oneness เราเป็น wholeness นะคะมันถึงจะเป็นจุดที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับพลังจักรวาลอันนั้นได้ เชื่อมต่อกับ God ได้นั่นเองนะคะ เพราะด้วยหลักการนี้ถ้าเรานำมาปฏิบัตินะคะมาทำให้เราเนี่ยอยู่ในคลื่นความถี่พลังงานสูงอยู่ตลอดเวลานะคะ พลังงานคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากศูนย์หัวใจของเรา ที่เป็นศูนย์ของความรักที่ไร้เงื่อนไขเนี่ยค่ะ ที่มีต่อเพื่อนมนุษย์ที่มีต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ มันจะสามารถเป็นสะพานเชื่อมต่อพลังงานอำนาจของจักรวาลให้เราได้ มันทำให้เราเนี่ยสะท้อนโลกภายในของเราที่เชื่อว่าเราเนี่ยมีคุณงามความดี มีความสามารถนะคะ นี่แหละค่ะ มันจะเป็นจุดนะคะทำให้เราสามารถ manifest โลกภายในที่มันสวยงาม ที่มันสมบูรณ์แบบนะคะ ในแบบที่เราอยากได้อยากมีอยากเป็นออกมาเป็นโลกภายนอก ที่เป็นวัตถุสิ่งของจับต้องได้นะคะ แบบที่เราจินตนาการไว้นั่นเอง ซึ่งเรื่องโลกนี้คือมายานะคะ ต้องการเสกสร้างได้เราต้องโฟกัสเนี่ยโค้ชพี่น้อยได้เคยทำคลิปแบ่งปันเอาไว้นะคะ ของดรโดนัลด์ฮอฟแมนนะคะ ถ้าใครยังไม่ดูนะคะ เพื่อที่จะขยายองค์ความรู้นี้ให้มันมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นในการเสกสร้างสิ่งต่างๆในชีวิตได้เนี่ยนะคะโค้ชพี่น้อยจะแปะลิงก์ไว้ในช่อง description ก็อย่าลืมไปดูนะคะ ใครมาเจอกันครั้งแรกนะคะ อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ไว้นะคะ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการแบ่งปันครั้งต่อไปนะคะ แล้วต้องการอ่านบทความในการพัฒนากายจิตวิญญาณได้ฟรีนะคะ สามารถเข้าร่วมกลุ่ม Oneness Development เป็นกลุ่ม Facebook นะคะ ซึ่งโค้ชพี่น้อยจะแปะลิงก์ไว้ในช่อง description เช่นกัน อย่าลืมมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ